น้อยใจแฟนที่ไม่ลงไม่แชร์ story IG
โหมดเนี่ยมันหน่อย
แต่ ลงเพื่อนลงแชร์ของเพื่อน
โอ้ยอันนี้อาร์ตตอบดี
ทำไมถึงไม่แชร์ story เพื่อนไม่ลงรูปแฟนไม่ลงอะไรแต่ลงเกี่ยวกับเพื่อนถูกใจเพื่อนไม่ถูกใจแฟน
อ๋อ
แชร์เพื่อนไม่แชร์แฟนอ่ะ
กดหัวใจให้คนอื่นไม่กดหัวใจให้แฟน
อ่า
ทั้งที่แฟนแท็กชื่อไปแล้ว
<laughs>
เลยผ่านอะไรอย่างนี้
ใช่
แชร์หรือไม่แชร์ผมจะกดก็เรื่องของผมคุณจะมาบังคับให้ผม โชว์อะไรในพื้นที่ของผมได้ไอ้สัตว์
เหมือนมึงอัดแล้วมึงแบบแม้แต่ถ้าเราอยากทำเราก็ทำได้ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเราไม่อยากทำมันก็พื้นที่ส่วนตัวของเราไง
มึงแค้นอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
วันนี้พวกเราช็อคเกอร์บอยกันอีกแล้วครับท่านโอ้โห
จัดให้เลย
วันนี้เราทำอะไรกันคะ
วันนี้เรามานั่งให้พวก
อ่า
ถาม
คุณถามผมเนี่ย
อ่า
จะถามว่าเคยเข้าไป Pantip กันบ้างไหม
พันทิปเป็น
ผ่านที่
พัน
สัตว์ไม่ใช่พานทิป
เข้าไปดูอะไรกัน
ดูข้อมูล
เข้าไปดูคอม
ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะเอาคำถามเหล่านี้มาให้หนุ่มๆตอบ
มาตอบโชว์
ทุกคนก็คือตอบตามสไตล์ของทุกคนได้เลย
โหเข้าทาง
ตามสไตล์ฝั่งคนอ่ะ
หัว
ใช่ เริ่มกันเลยคำถามแรกผู้ชายสมัยนี้ชอบให้ผู้หญิงเข้าหาหรือชอบเข้าหาผู้หญิงเองคะ
อ๋อ
สมัยนี้ด้วย
ส่วนตัวนะกูตอบก่อนเลยผมชอบผู้หญิงเข้าหามากกว่า
ส่วน
อืม
เหมือนเขาสนใจเราเลยมั้ง
ผู้หญิงเข้าหานี่คือให้เขาเข้ามาหาไง
ไลน์ไม่บาย
มาแนวไหนก็ได้ครับ
ไม่บางทีมันยากจะให้เราเข้าไปหามันก็ดูไม่ดีใช่ไหมก็เลยแบบให้เลือกให้เขาเข้ามาหาเองดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ใช่
ผมว่าผมชอบอย่างละครึ่งบางบริบทก็เป็นแบบว่าเตะท่ารอให้เขาเข้ามาได้ถ้าบริบทนั้นเรา
อ๋อ
สายแอค
แต่ถ้าเราถูกใจคนไหนเราไปเองอยู่แล้ว
ได้ไหม
ก็คืออดใจไม่ไหวอะต้องเข้าไปเช่นแฟนคนล่าสุดหรือเปล่า
ใช่
ใช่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 
ก็ใช่ครับ
เออมันก็สองอย่างนะถ้าคนผู้หญิงเราเข้าหาเราอ่ะถ้าเราชอบเขามันก็โอเค
เออจริงเลย
ต่อถ้ารักข้างเดียวก็มีปัญหาแล้ว
มึงไงมีปัญหาแล้ว
อันนี้
อ่ะข้อต่อไปนะคะถ้าไม่สวยจริงอย่าคิดไปจีบผู้ชายก่อนคิดยังไงกันบ้างคะ
อนุตอบก่อนเลย
อ่า กูว่าใครก็จีบผู้ชายได้ว่ะ
ถูกแน่
ใช่
ไม่เกี่ยวกับหน้าตาหรอกหน้าตามันแค่แบบเป็นส่วนหนึ่งแบบเขาเรียกว่าโอกาสแต่จริงๆแล้วจะเลือกคบใครก็อยู่ที่การคุยอยู่ดี
อืม
อ่า
ไม่แต่ปฏิเสธไม่ได้นะว่า สิ่งแรกที่มองคือหน้าตา
มีผล นี่ไงกูบอกไงหน้าตาคือโอกาส
มันพูดอยู่
แต่กูว่าเรื่องหน้าตาเนี่ยมันไม่ใช่แบบไม่ได้ไม่ดีมันอาจจะ
ไม่ถูกใจ
ใช่ใช่
ไม่ตรงสเปค
ไม่ถูกสเปค
ไม่ถูกจริตเรียกว่าต้องมั่นใจ
เนี่ยใช่ถ้าไม่ทักไม่พบรักกันนะครับ
ข้อต่อไปค่ะผู้ชายคิดยังไงกับผู้หญิงที่ให้เบอร์โทรทันทีที่ขอคะ
ดีใจครับ
อ้าวก็ เราไปขอเขาเองเนี่ยก็ต้องดีใจดิ
ผมดีใจครับผมขอแล้วผมก็ได้อะไม่มีทางที่ตัวกูจะมองว่าเขาให้เบอร์กูเร็วแล้วกูจะคิดว่าเขาง่ายอะ
ไม่เลย
ไม่เลย
อ่ะโอเคก็ปกติก็ดีที่เขาให้
ขอบ่อยไหม
ไม่ค่อยได้ขอครับไม่ได้ขอเบอร์ครับ
ยืดอย่างนี้เลย
อาร์ต
หยอกหยอก
ขออย่างเดียวอาร์ตอ่ะ
ผู้ชายเงียบๆฉลาดเด็ดขาดสุขุมมีวิธีจีบยังไงคะ
ไอ้ที่มันยากเลยเหมือนเข้าไปจีบเขาเขาจะมีแบบการตอบที่แบบฉลาดอะจะเล่นด้วยจะเล่นด้วย
แล้วคนฉลาดมันแตกแขนงไปได้อีกหลายแบบอีกนิสัยส่วนตัว
แต่ถ้าชอบอะไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยถ้าเขาชอบเราแล้วเราชอบเขาอะเป็นตัวเองมันก็โอเคแล้ว
เอาจริงก็จีบตามวิธีตัวเอง
ใช่เป็นตัวเองดีสุด
ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไรเราหวาน
<laughs> เราอร่อยเลยเนี่ย
คุณผู้ชายเคยชอบใครแต่ไม่จีบไหมคะ
ชอบมากแต่
ชอบใคร
ไม่จีบ
ไม่ยอมจีบ
อ่ะ
เคย
เคย
เคยอะเคยกลัวตัวเองไม่พร้อมอย่ามากินเกลือกับผมเลยอะไรเงี้ย
ไม่ค่อยกล้าจีบเพราะว่ากลัวเสียความพิเศษตรงนั้นไปก็แบบว่าถ้าเราเข้าไปจีบแล้วเขาไม่ชอบเราจะเฟลแล้วเราก็รู้สึกว่าเรามองเห็นเขาปุ๊บเราก็เป็นแผลของเราแล้วเออก็ชอบเขาห่างๆดีกว่า
อืม มึงรักนางฟ้าไง
พบรักเขากับนางฟ้า ฉันได้ผ่านพบ
เออเราแม่งหมาวัดไอ้เหี้ยขี้เรื้อนนี่ต่างหาก
ทุกอย่าง
เวลาเงินงานอะไรเงี้ยเหรอ
เวลาเงินงานความมั่นคงอะไรก็แล้วแต่
อ๋อ
ถ้ายาก
เราไม่มีให้เขาถ้ายากก็ยังไม่ได้เตรียมไว้เฮียอะไรก็แล้วแต่
จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เขาอาจจะไม่กล้าจีบเราเนี่ยอันเนี้ยในมุมผู้หญิง
อ๋อ
อืม
ง่ายๆเลยครับผมแนะนำไปโดนเนื้อโดนตัวเขาบ่อยๆก่อน
เดี๋ยวแบงค์ใหญ่
เฮ้ย จับแขน
น้อยใจแฟนที่ไม่ลงไม่แชร์ story IG แต่
โหมดเนี่ยมันหน่อย
เพื่อนลงแชร์ของเพื่อน
โอ้ยอันนี้อาร์ตตอบดี
อ๋อ ทำไมถึงไม่แชร์ story เพื่อนไม่ลงรูปแฟนไม่ลงอะไรแต่ลงเกี่ยวกับเพื่อนถูกใจเพื่อนไม่ถูกใจแฟน
อ๋อ
แชร์เพื่อนไม่แชร์แฟนอ่ะ
กดหัวใจให้คนอื่นไม่กดหัวใจให้แฟน
อ่า
ทั้งที่แฟนแท็กชื่อไปแล้ว
<laughs>
เลยผ่านอะไรอย่างนี้
เขาก็มีพื้นที่ของเขาผมก็มีพื้นที่ของผม
ไม่ควรมันบังคับกันว่าจะให้แชร์หรือไม่แชร์ผมจะกดก็เรื่องของผม
ใช่ มึงขยายเหมือนกูแบบแย่ๆไม่รู้
อ้าว ไม่แย่ก็ประมาณนี้ก็พื้นที่ส่วนตัวของแต่ละคนไม่เหมือนกันไงแสดงอะไรในพื้นที่ของเราก็เรื่องของเราสิทธิ์ของเราเป็นแฟนกันไม่ได้หมายความว่าคุณจะมาบังคับให้ผม
ใช่ ใช่
โชว์อะไรในพื้นที่ของผมได้
เหมือนมึงอัดอั้นอ่ะแล้วมึงแบบ
ไอ้สัตว์เข้าใจเปล่าแบบ
เหมือนมึงอัดอั้นอ่ะ
ไม่
ประมาณเนี้ย
อ่ะแต่ในโลกอินเทอร์เน็ตอาจจะไม่ได้โพสต์แต่ความจริงก็รักกันดีดูแลกันอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันก็ไม่พอนะเว้ย
ไม่พอไม่พอ
แม้แต่ถ้าเราอยากทำเราก็ทำได้ไม่มีปัญหา
แต่ถ้าเราไม่อยากทำมันก็พื้นที่ส่วนตัวของเราไงไอ้สัตว์
มึงแค้นอะไรเนี่ย
ไม่แต่มันผู้หญิงจะมีสะอึกนะ
อืม
เอออ่ะเป็นมุมเรามึงรู้สึกยังไงอ่ะมึงบอกว่าเฮ้ยลงรูปเราหน่อยดิบอกไม่
นั่นน่ะดิ
เออแย่นะ
กูแต่กูเฉยๆนะ
จุดศูนย์กลางคืออะไรวะ
ถ้าสมมติว่าคุยกันตั้งแต่แรกบอกเราไม่ชอบลงรูปส่วนตัวนะอย่างเงี้ยก็โอเคแต่ถ้าวันหนึ่งลงมาตลอดแล้ววันหนึ่งแม่งไม่ลงแล้วอันนั้นอ่ะเริ่มรู้สึกน่าน้อยใจ
อืม
แต่ดีผมไม่มีปัญหาเรื่องนี้ผมลงได้ตลอด
คุยผู้หญิงคบคนหนึ่งจริงจังลงไหม
ลงสิมึงก็เห็นเนี่ยก็อยากให้เขาเห็นว่าเราเขาสำคัญต่อเรา
เออ
เราให้ค่าเขาไงดูในจีผมได้ครับรูปกูแทบไม่มีเลย
เท่าไหร่
ข้อต่อไปเพื่อนของแฟนชอบสะกิดให้แฟนมองผู้หญิง
แล้วผู้หญิงไม่มองผู้ชายเหรอ
ใช่
ตอบ
มอง
เออเห็นไหมเขาก็
เออ
แล้วเพื่อนสะกิดป่ะ
มอง
สะกิด
เออ
ต้องตอบอะไรอีก
ตอบไง ก็ทำยังไงดี
ทำยังไงอะ
คือผู้หญิงคนเนี้ยต้องทำยังไง
บอกว่าไม่ชอบ
เออ
ว่าเราไม่ชอบให้เธอมองคนอื่นด้วยสายตาแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ต้องเข้าใจว่าผู้ชายบางกลุ่มจะมีวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยเล่นต่อหน้าแฟนไม่ชอบว่าแค่บอก
เออ อืม
อืม
แต่ความจริงมองก็คือมองเฉยๆไม่ได้ไปแบบรู้สึกไปรักเขาหรอมั้ง
น้อยไปดิ
เธอเทียมองใครก็รักเลย
รักง่ายจัง
สรุปแล้วเตือนผู้ชายกันเองเลยว่ะต้องให้เกียรติแฟนที่มาอยู่ในกลุ่ม
เออใช่ ใช่เลย
ใช่
เออ
ถามมนุษย์ที่มีองคชาตคิดยังไงกับผู้หญิงนิสัยแมนแมน
ผมชอบผู้หญิงแมนๆ
ผู้ชายแต่ผมก็ชอบผู้หญิงที่ใส่แมนแมน
ผมชอบ ผมดูแลตัวเองได้อะไรแบบนี้
มันไม่ได้เป็นปัญหานะเป็นเสน่ห์ของเขาเลย
คุยกัน
ใช่มันเป็นแค่มุมมุมหนึ่งของเขาเท่านั้นแหละครับ
เป็นตัวเองอะดีที่สุดแล้ว
ยังไงมันก็เป็นแค่ภายนอกอ่ะสุดท้ายข้างใน
ใช่ภายนอกต้องลองคุยกันอยู่ดี
ก็คือเขาก็คือผู้หญิงคนหนึ่ง
ถูก
เวลาขอมีอะไรกับแฟนแล้วแฟนบอกว่าไม่ได้อยากมีอะไรกับเรามากขนาดนั้นเราควรรู้สึกยังไงคะ
อ่า
เป็นปัญหาใหญ่ของหลายๆ
ปัญหา
ทำไม
คู่
ใหญ่
เซ็กเป็น
นะ
จริง
ปัญหา
บอกก่อน
ต้องดูสาเหตุว่าไม่อยากมีเพราะอะไรวันนั้นเหนื่อยหรือเปล่าต้องถามก่อนนะอย่างแรกเออวันนี้แบบเหนื่อยว่ะทำงานมาทั้งวันไม่ได้นอน18ชั่วโมงอะไรเงี้ย
อ๋อ อืม
แบบว่าไม่อยากมีเพราะอะไรอ่ะเราไม่สวยหรอหรือว่าเบื่อหรออะไรก็ต้องพูดอ่ะ
หรือชอบแบบไหนก็ต้องคุยบางคนบางคู่เขาเข้ากันไม่ได้ต้องเลิกเหรอหรือยังไงดี
เออ
นั่นน่ะสิ
อาจจะแบบ
แต่บางคู่ที่เลิกกันเรื่องเซ็กก็เยอะแยะ
ก็นะครับต้องคุยกัน
คุย
จับพิรุธคนแอบชอบสมมุติว่าถ้าผู้ชายแอบชอบเราเขาจะมีพิรุธอะไรเผยไตออกมาให้เราเห็นบ้าง
ผู้หญิงใช่ไหมสมมติเราเป็นผู้หญิงเราไปอยู่กับผู้ชายคนอื่นเขามีปฏิกิริยายังไงเขาห่วงไหมเขาแบืบรู้สึกอารมณ์ไม่ดีหรือ
อ ม
อ๋อ
เปล่า
แต่คิดว่าคำพูดก็จะไม่เหมือนคนอื่นนิดนึง
ไม่เหมือนคนอื่นแล้วก็
มันไม่เหมือนอยู่แล้วแหละถ้าเราชอบอ่ะ
ใช่
มีความรู้สึกแบบพร้อมที่จะช่วยเหลือเขาทุกเมื่อ
อ่าอ่าเออใช่ใช่ใช่เออจะ
support support
support เออ
รถเสียตรงไหนกูก็ไปอย่างเงี้ย
ผู้ชายจะดูออกไหมคะว่าผู้หญิงเขินหรือจะรู้ไหมว่าผู้หญิงรู้สึกดีกับตัวเอง
โหยาก
โห
ไม่กล้าคิดว่าไม่กล้าคิดว่าเขาจะชอบเราขนาดนั้นอ่ะ
ตัว
อืม
อ๋อแต่ถ้าคุยกันอ่ะเขาจะตอบเร็วเป็นพิเศษ
อืม อืมเขาจะสนใจเรา
เออ
อันนี้คิดว่าแบบเวลาผู้หญิงเขินเนี่ยเขาเขินกันยังไง
เขิน
ยิ้มไง
ฝั่งตรง
อืมยิ้ม
เขิน
ข้ามไม่รู้แต่ฝั่งกูยิ้มตลอด
ฝั่งกูยิ้ม ฝั่งกูยิ้มไม่หยุดอ่ะ
ก็แปลว่าดูไม่ออกเลยใช่ไหมเวลาผู้หญิงเขิน
ผู้หญิงก็คงยิ้มเหมือนกันแหละมันไม่ยิ้มเหมือนไงอ่ะไอยิ้ม
เออ
เออ
มั้ยล่ะ เนี่ยมันก็เหมือนกันทุกคนเหมือนกันอ่ะ
ทักมาทุกวันก็ต้องดูออกอยู่แล้วป่ะว่าแบบมันก็ต้องมีนิดนึงอ่ะชอบเราแน่เลยอะไรเงี้ย
ผมไม่นิดนึงอะทักมาทุกวันก็ชัดแล้ว
ไม่ อย่าตะกะอย่าตะกะ
ดูเฮียดูเฮีย
เฮีย
มึงมาใช้กัน
ดูเฮียก่อน
กับทุกคนในแบงค์
เฮียนี่เขาแบบ ก็ดูยาก
บาง
ดูยาก
ท่านเองท่านเองก็ดูยากเออแต่ไม่ชอบ
คนดูเหมือนชอบพอไปเปิดเกมลุยกับแม่งแม่งไม่เอา
แล้วเอาเราไปบอกด้วยไอ้ที่นี่แม่งจีบกู
พอกูเปิดลุกแบบเต็มกราฟแม่งเอาละหักหน้ากูแล้ว
ยาก
ยากแบบไม่รู้ว่าบางคนอะ
ดูไม่ออกหรอก ใจคนอยากไม่ถึงอ่ะ
นอกจากคนชัดจริงๆไอ้เหี้ย
เหี้ยเฟี้ยวอ่ะ
คมอ่ะ
อยากไม่ถึงหรอกครับ
ก็นี่แหละก็เป็นคำถามจากกระทู้
กระทู้ Pantip ที่
ที่
สาวๆถามมา
แล้วเขาสงสัยแล้วหนุ่มๆ
พวกเราก็อาจจะตอบได้ไม่ดีต้องขอโทษด้วยประสบการณ์น้อยฝากกดไลค์กดแชร์กด
จบ ตอบเหมือนแบบ
Subscribe พวกเราด้วยครับพวกเราช็อคเกอร์บอยวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ